สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องไหนครับ ตอนนี้ครับ ผมได้มา นี่ ก็คือได้มาสร้าง skin ครับนี่ สำหรับผมสตีฟมาอยู่แล้วครับ นี่ อันนี้ก็ลบ ลบครับ ต่อไปก็คือ เราจะเอา skin สตีฟครับ และนี่ก็คือโลกใหม่ของเราครับ ก็คือผมครับได้ลบโลกทั้งหมด แล้วผมก็ได้มาเริ่มใหม่ครับ นี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ผมได้มาสร้างหมู่บ้านครับ นี่วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้ครับว่านี่ก็คือต่อไปนี้นี่ก็คือบ้านของผมนะครับ นี่ ต่อไปนี้ นี่คือบ้านของผมที่ผมคิดว่าบ้านหลังนี้จะเอามาอยู่กับหนูครับ หรือบางครั้งบ้านผมก็จะเปลี่ยนบ้านมั่น เพราะนี่คือหมู่บ้านครับ นี่ที่จริงผมว่าบ้านหลังนี้ผมว่าไม่เอาเลือดไม่เอาเป็นบ้านผมดีกว่าครับ เอาเป็นแบบว่าสร้างไว้สวยๆในหมู่บ้านครับ เพราะว่าผมครับไม่ได้สร้างบ้านนี้นะนี้เพราะว่าผมครับไปได้สร้างบ้านหลังนี้ครับ แล้วผมคิดดูแล้วครับ ผมไม่เอาคนมาอยู่บ้านผมดีกว่านะครับ อ่ะ นี่ แล้วก็1 2 3 4 5ครับ ก็คือเราคิดดูแล้วครับได้จะเอาตัวนี้เป็นไม้ทันหลันครับทำมาจากไม้ทันหลันมีแร่ทองด้วย เราจะไปดูโฮกันครับว่าถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้เสร็จมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ นะครับ ที่ดีครับ ก็เสร็จไปประมาณนี้ครับ เราจะมาดูกันถ้าเกิดมาเสร็จ 100% เนี่ยมันจะเป็นไงครับ แต่ว่า คลิปนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคลิปหน้าครับ มันจะเป็น คลิปที่แบบว่ายังไม่ได้เจอหนูครับ นี่ ถ้าเกิดคุณดูคลิปหน้า อาจจะไม่ได้เจอหนูก็ได้ครับ ฉากต่อไปครับ ก็คือเราจะพาไปดูฉากคลิปฉากต่อไปครับ ก็คือร้าน ของผมครับ นะครับ นี่ก็คือร้านทำอาวุธของผม นะครับ มันก็คือร้านอาวุธ ของผมชื่อว่า Knight Smith ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เอาก่อนมาไว้นี้ เอาเตาเผา เอานี้ อันนี้มา เอา อันนี้มา แล้วก็อันนี้มา โอเค นะครับ นี่ คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะคลิปนี้ครับ เราจะทำให้เป็นคลิปที่แบบว่าอยู่ยาวหน่อยครับ คลิปนี้เราจะทำให้แบบว่า อยู่ยาวหน่อยครับ แล้วเราก็ต้อง เปิบปูเข้าไป พื้นนี้ปู อ่ะ นี่ สร้างเข้ามาสร้างตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ถือว่า นี่ก็คือบ้านต้นไม้ที่ผมกะว่าจะสร้าง ก็คือมันคือบ้านใต้ต้นไม้ครับ บ้านหลังนี้ผมจะตั้งชื่อให้เป็นบ้านใต้ต้นไม้ครับ วันนี้ครับ เราอยู่นานยาวแน่ วันนี้ผมจะให้คลิปนี้อยู่ยาวแน่นอนครับ คลิปนี้ผมจะให้อยู่สักประมาณ 23 นาทีครับ เดี๋ยวทุบ คลิปนี้อาจจะต้นยาวเนาะ ยาวครับ คลิปนี้ยาวแน่นอน เชื่อผม เดี๋ยวเราจะมาดู กันครับว่า เราจะอยู่ ยาวเท่าไหร่ดีครับ นะครับ ก็คือที่ผมได้หมู่บ้านนี้มา ผมใช้ แอปนี้ครับ แอปสัญลักษณ์ค้อนครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าถ้าเราจะอยู่กี่นาทีดีครับ ก็ เราจะมาดูกัน สัก 22 นาทีครับ เราตัดสินใจที่จะอยู่ 22 นาทีครับ ไปสร้างต่อ แล้วตัวนี้ก็3บอท ตัวนี้เราจะเอาสัก3บอท เดี๋ยวเราต้องไปคำนวณก่อนครับ ตัดไปตอนที่คำนวณเสร็จเลย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้คำนวณเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ 1 โอเค 3 แล้วก็เอา นี่มาไว้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านกันครับ นี่ นี่ เราได้คำนวณมาเรียบร้อย แล้วก็ นี่ เราก็ต่อไว้แบบนี้ข้างบน เป็นไม้ นี่ ทุบตรงนี้ออกมา แล้วก็ไว้ เอาตรงนี้ ทุบทุบ ทุบ ซึ่งตอนนี้พูดนะยอดดูของเราใกล้จะครบ 800 ครับ นี่ ที่ผมสร้างคลิปนี้มาครับ ก็เพราะว่าที่ผมสร้างบ้านนี้มาเพื่อฉลอง 700 ซับ แล้วก็จะถึง 80,000 ซับแล้วครับ ผมก็เลยฉลองตอนนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ ปึ๊บ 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 นี่ก็คือ ห้องนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปดู ซะเอาไฟไว้ตรง เดี๋ยวเราต้องทุบกำแพง ไว้ตรงนี้ นี่ ก็ นี่ เอากล่อน ไว้ตรง นี่ครับ ก็ไว้แบบนี้ นะครับ แล้วเราจะตัดไปตอนที่วางตรงกำแพงนี้เสร็จเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้จัดไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่ เราได้ทำการ จัดนู่นนี่นั่นครับ นี่ เอาไฟปัดไว้ตรงนี้ ตรงนี้เอามาประมาณนี้ แล้วตอนนี้ บ้านเราก็ได้เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้โห มีไร่ด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้มีไร่ ตรงนี้ครับที่ผม ได้มาสร้างโลดใหม่ครับ ก็เพราะว่าโลดอันเก่าครับ ก็คือว่าพื้นที่ในนะครับ มันเต็มแล้วครับ ถ้านะครับ ผมก็เลยย้าย มาเลย เราจะทุบ บอสจ้าตน เราจะทุบบอสจ้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เราก็ได้มาแต่งตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ได้ ทำการ จัด นะครับจัดนี่ เราได้ทำการเจาะนู่นนี่นั่นครับ เหลือแค่วาน หญ้าตัวนี้ แล้วก็ เอา เราก็ทุบ มา ถ้าเกิดอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคลิปไททานิกทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมาเลยครับ ก็เพราะว่าไททานิกไปสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า ก็ยังจะลนอยู่ครับคลิปไททานิกครับ นี่ก็คือไททานิก ของแท้ นี่ครับ ก็คือ นี่ก็คือบ้านของแท้ครับไม่ใช่ไททานิกของแท้ครับ เมื่อกี้พูดผิดไปนิด นึงนะครับ นี่ ปึ๊บ ชึบปึ๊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 บ โอเค เหมือนว่ากำแพงตัวนี้มันจะพังก็แบบว่ายาใหญ่แน่เลยใช่นะครับ คลิปนี้เราจะอยู่กัน22นาทีกัน นะครับ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ อาจจะอยู่ยาวมากเลยครับ อาจจะต้องดูนะนานกันนิดนึงนะครับเพราะคลิปนี้นานนะครับ เปิบ ได้แล้ว ประมาณนี้แล้วก็วาน โคนซ่าน ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี้ นี้ ปึ๊บ นี่ ก็คือ ของดี ครับนี่ นี่ก็คือ กำแพงที่ ก็คือ ตัวนี้เราจะทำเป็นแบบว่าดินเลยครับ กำแพงดิน ตัวนี้กว้างมาก เหมาะที่ทำเลดีเลยครับ ดีมากเลยครับที่ทำเลตรงนี้ โอ้โห ที่ทำเลก็ดีดีครับ แล้วก็ปูหญ้าตัวนี้เข้าไปอีก ก็นี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ครับ แล้วเราก็เอาแบบว่า อันนี้มา นี่ก็คือ อ๋อ เอานี้มา ปูด เอานี้มา ชึบ ปูด โอ้โห ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเลยครับ โอ้โห ต้นใหญ่ มาก ต้นใหญ่ สุดๆ เอา แล้วก็ปลูกตรงนี้ โอเค โอเค ปลูกตรงนี้เข้าไปอีก ปลูก เอา นี่ นี่ โอ้โห พื้นที่ พื้นที่เต็มแล้วครับ เอาเปลี่ยนต้น jungle เปลี่ยนเป็น jungle เอาไม่ได้ ต้น jungle ไว้ตัวนี้ โอเค ค่อยๆดูใหญ่เข้าไปหน่อย แล้วก็เอาไม้ ไฮดาร์ดบูทมาไว้ ทุบตัวนี้ออกไป แล้วก็นี้มีมาต่อ ตอนนี้ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ครับ ต้นขอจบเพียงเท่านี้ครับ 22 นาทีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ